mathematica ภาษาไทายจำนวนกระบวนการการบวกการลบ Πολλαπλασιασμός. Κανκούν. Διέρεση. Κανχάν. Δύναμη. Κανιόκ καμλάν. Ακέραιος αριθμός. Τσαμνόν ฟิสิกอสอาริทมอจำนวนธรรมชาติริทโตสอาริทมอสจำนวนตักยะ pragmatico สอาริทมอจำนวนจริงอัปิโรอันตั คลาสมาเศษส่วนลอการิทึมพิธานติตาความน่าจะเป็น e x กซิ s ซสมการเม t a l ety. ตัวแปรพลีโอนิโนมพหุนามสินาร์ติซีฟังชันสินเวียสมอสการจัดหมู่เมตาเฟซีการเรียงสับเปลี่ยน Σύνολο. Σετ. Υποσύνολο. Σετ Κενό σύνολο. Σετ βάγ. Πίνακας. Μέτρικ. Εκατοστιαίο ποσοστό. อัตราโรยละเทตราโกนิกีริซารที่สองปาราโกกสอนุพันธ์อโอลอคลีโรมาปริพันธ์อาวากัสลูกคิด